ไม่ยากใช่ไหมครับใครทำอยู่กด2เนี่ยนะครับจะได้รู้ <laughs> ทำอยู่กด2ให้หน่อยนะต่อไปแล้วก็ไปด้านข้างจะรู้สึกเหมือนเป็นตะคริวเลย <laughs> ปวดตึงคนที่ชาหน้าแข้งที่บอกนะทำท่านี้ไปก่อนนะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีท่าท้ายๆที่จะเน้นเรื่องอาการปวดอาการชาเคยมีอาการปวดที่บริเวณสะโพกไหมครับแล้วร้าวลงไปที่หลังต้นขาแบบนี้นะแล้วออกมาทางหน้าขาแบบนี้เลยครับอาการที่ว่าเนี่ยเป็นอาการปวดจากตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็ได้หรืออาการจากตัวกระดูกสันหลังเนี่ยมันเสื่อมก็ได้นะครับแล้วมันมีการหนีบเส้นประสาทของกล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพกก็ได้เหมือนกันวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้อาการปวดจากอาการปวดร้าวลงไปแบบนี้แหละ ด้วยตัวเองที่บ้านกันครับไอ้ท่าที่จะสอนออกกำลังกายเนี่ยผมจะสอนจากหลังมาสะโพกมาขาเพื่อจะลดอาการปวดอาการชาได้ด้วยนะในกรณีที่เป็นเยอะๆนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าเวลาเราบริหารเนี่ยถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันมีอาการหลังจากทำนะในท่านั้นๆแล้วอาการมันแย่ลงมันปวดมากขึ้นให้ข้ามไปทำท่าอื่นแต่ถ้าทำแล้วรู้สึกมันดีขึ้นก็ทำต่อได้เลยโอเคนะพอได้เนาะนะมาเริ่มกันท่าแรกเลยนะครับ ท่าแรกให้เริ่มจากท่านี้ก่อนเลยนะ แบบง่ายสุดแล้ว ให้ดันพื้นและแอนหลังไว้อย่างนี้เลยนะครับท่านี้ก่อนนะ มันจะรู้สึกเจ็บตึงๆที่บริเวณเอวนะครับหลังช่วงล่างนะครับจะตึงๆหน่อย ค้างไว้ประมาณ 20-30 วินาทีทำ 3-5 รอบนะครับท่าแรก แบบนี้ หนึ่งแล้วนะครับ ฟึบ เวลายืดเนี่ยหายใจออกยาวๆนะครับ ส่วนใครที่มีอาการปวดมากแล้วก็ปวดจนทนไม่ได้นอนไม่ได้นี่แนะนำให้พบนักกายภาพบำบัดดีกว่านะแต่ว่าถ้าใครที่มันปวดเรื้อรังหรือว่าเป็นหายๆพวกนี้ทำท่าพวกนี้ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับอันนี้ท่าที่1เนาะ พอได้ไหมครับ นะครับ 3-5 รอบ นะฮะอันนี้ผมทำแบบเร็วนะไปท่าที่2นะครับ ไปท่าที่2ดูที่บริเวณสะโพกนะครับเมื่อกี้อยู่ที่หลังแล้วเนาะ ดูที่บริเวณสะโพกให้ไปท่านี้นะครับ กอดเข่านะครับกอดเข่าอย่างนี้ขึ้นมา หาหัวไหล่ด้านตรงข้ามนะครับแบบนี้ กอดค้างนับ1 ถึง 20ทำ 3 ถึง 5 รอบเหมือนกันอย่างนี้นะครับ ฟึบ โอเค คนที่มีอาการปวดชาเดี๋ยว ทำท่านี้ไปก่อนนะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีท่าท้ายๆที่จะเน้นเรื่องอาการปวดอาการชาที่อยู่ที่ขานะครับ โอเคนะครับได้เนาะ 3-5 รอบเหมือนกันนะครับอันนี้ท่าที่2นะครับเรายืดที่บริเวณสะโพกชั้นบนแล้วนะต่อไป สะโพกทางด้านข้างบ้างแบบนี้นะครับ เอาใหม่ งอขึ้นมาแบบนี้นะครับขาข้างนึงเหยียดนะ แล้วเวลาทำสองขานะทำสองขานะครับทำขาข้างไหนที่มีอาการมากให้ทำข้างนั้นแต่ขาข้างไหนที่อาการน้อยหน่อยก็ทำบ้างนะครับสักครั้งสองครั้ง ยืดแบบนี้นะครับที่บริเวณสะโพกทางด้านข้างแล้วก็หลังเอวช่วง นี้ด้วยมันจะได้หมดเลยนะครับ ถ้าใครลงไปได้เยอะกว่าผมก็ไปต่อเลยนะ ฮะบิดต่อบิดให้สุดเลยบางทีมันจะลั่นที่หลัง ป๊อกเลยก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร เนาะ ใครมีคำถามบอกว่าถ้ามันลั่นอย่างเงี้ยบ่อยๆดีไหมเวลาหรือบิดคอแล้วมีเสียงดังก๊อกแก๊กหรือหักนิ้วเนี่ยจริงๆมันก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับคือมันยังไม่มีงานวิจัยมารองรับว่ามันจะเป็นปัญหาที่บริเวณข้อต่อต่างๆตามหลังตามนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าทางทฤษฎีเขาแนะนำว่าควรจะต้องทำควบคู่กับการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงไปด้วย อ่ะโอเคไปแล้วนะท่าที่4ครับชันเข่าขึ้นแบบนี้ ขาไขว่ห้างเอามือจับใต้ข้อพับแบบนี้แล้วก็ดึงเข้าหา อันนี้จะยืดสะโพกชั้นลึกแล้วนะครับ โอเคนะได้เนาะ ค้างไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปจนถึง20นะครับหรือ30ก็ได้นะครับทำ3 ถึง 5รอบถ้าใครที่ไม่ค่อยตึงทำไปเลยสัก3รอบแต่ถ้าใครตึงมากทำสัก5รอบไปเลยนะครับ โอเคนะพอได้เนาะ แบบนี้ฟึบ อึ๊บโอเค ไม่ยากใช่ไหมครับใครทำอยู่กด2เนี่ยนะครับจะได้รู้ <laughs> ทำอยู่กด2ให้หน่อยนะต่อไปทีนี้หลังต้นขาตรงนี้นะครับวิธีการให้งอเข่าขึ้นมาตั้งฉากแบบนี้90องศามือประคองใต้ข้อพับเข่าเหยียดขาขึ้นนะครับกระดกปลายเท้าเข้าหาผมอย่างเงี้ยเนี่ย ค้างไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปจนถึง20นะครับ แล้วก็วางลง นะ เอาใหม่ฟึบ กระดกปลายเท้าลงมาถ้าตึงได้เหยียบตรงได้ตรงเลยไอ้นี่มันตรงไม่ได้เพราะมันตึงมากเส้นประสาทผมตึงมากนะครับ นะผู้หญิงคนไหนที่ทำแบบตัวอ่อนมากแล้วทำได้เยอะก็ทำเลยแต่ถ้าใครที่ทำไม่ได้ก็แบบนี้ก็ได้ครับแค่รู้สึกว่ามันจะตึง ให้รู้สึกว่าตึงไม่เจ็บนะอย่าให้เจ็บนะครับถ้าใครเจ็บอย่าฝืนนะครับ โอเคนะได้ไหม แบบนี้ อันนี้ ต่อไปท่าต่อไปดูนะที่ข้อเท้านะครับ กระดกข้อเท้าบิดขาเหยียดขาไปทางด้านนี้ คนที่ชาหน้าแข้งตรงนี้เลยนะตรงนี้นะฮะ บิดขาอย่างนี้ก่อนบิดฟึบ ไปอย่างนี้ครับมือแค่ประคองนะ แล้วก็ไปด้านข้างจะรู้สึกเหมือนเป็นตะคริวเลย <laughs> ปวดตึงคนที่ชาหน้าแข้งที่บอกนะ ตึงค้างนับ1ถึง20แล้วก็กลับมาวาง หลังพักแล้วทุกท่าจะต้องรู้สึกเบาสบายนะครับถ้าใครทำแล้วรู้สึกปวดมากกว่าเดิมให้หยุดทำเนาะ ให้หยุดทำไปทำท่าอื่นหรือกลับไปทำท่าแรกก็ได้นะครับ นะ โอเค แล้วทำงี้สัก 2-3 วันนะครับเช้ากับเย็น ลองดูนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่จะทำให้มันแย่ลงด้วยนะ โอเค ต่อไปเอาอีกสักท่านึง นั่งอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ขาเนาะสมมุติว่าเรามีอาการชา ข้างซ้าย เหยียดขาขึ้นก้มคอ กระดกข้อเท้า เงยคอ แล้วก็วางลงแบบนี้นะครับเอาใหม่นะ เหยียดขาขึ้นก้มคอลง แบบนี้ห่อไหล่ลงแบบนี้กระดกข้อเท้าขึ้น นะฮะตึงแล้วก็เงยคอ แล้วก็ค่อยๆวางลงเอาใหม่ กระดกข้อเท้าขึ้นเตะขาขึ้นก้มคอลง กระดกข้อเท้าขึ้นนะครับตึงแล้วนะ ค่อยๆเงยคอ กลับมา ทำอย่างนี้ประมาณสัก10 ครั้งนะครับคนที่ชาขานะแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งด้วยนะเตะขาขึ้นก้มคอลง ตึงนะครับ กระดกข้อเท้าขึ้นตึงมากขึ้น เงยคอ แล้วก็ค้างขาลงแบบนี้เราพัก พอได้ไหมพอได้เนาะอ่ะอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะเตะขาก้มคอลงห่อไหล่ลงด้วยนะห่อไหล่ลงต่ำๆแบบนี้ปึ๊บกระดกข้อเท้าจะตึงมากค้างไว้นิดนึง เงยคอขึ้นปึ๊บ แล้วก็ค่อยวางขาลง ถ้าใครที่ค้างได้ก็ค้างนะครับมันจะรู้สึกเจ็บๆนิดนึงนะสุดท้าย เวลาทำอะไรเดินบ่อยๆเดินเยอะนิดนึงอย่าไปนั่งนานนะครับแล้วก็อย่ายกของหนักแล้วใช้มือนะจับที่บริเวณตรงนี้นี่ทุกชั่วโมงนะครับแล้วดันแบบนี้ แบบนี้ทุกชั่วโมงนะครับ10 ครั้ง นะจะดันค้างก็ได้อะดันค้างแบบนี้ นับ1ถึง10แล้วผ่อนสัก2ถึง3รอบทุกชั่วโมงนะครับ แล้วอย่าอยู่นิ่งๆนาน พอได้ไหม อย่านั่งนานอย่ายืนนานแล้วก็อย่ายกของหนักแบบนี้ลองทำดูนะครับสัก 2-3 วันอาการต้องดีขึ้นถ้าดีก็ทำต่ออีกสักอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้โอเคได้ไหมพอได้ไหมนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์อยู่นี้นะครับหรือว่า LINE ของเรานะทาง LINE จะง่ายกว่านะ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic เดี๋ยวมีทีมแอดมินช่วยตอบแต่ว่าแอดมินไม่ใช่บอทก็จะตอบตอนทำงานนะจะตอบตอนกลางวันนะครับดังนั้นทิ้งคำถามไว้ได้นะครับหรือว่าใส่ข้อมูลไว้ให้ได้เดี๋ยวทีมเขาจะค่อยๆมาดูอีกทีนึงส่วนใครอยากจะรักษาทางกายภาพบำบัดแบบนี้ไม่ดีขึ้นบริหารตัวเองแล้วทำแล้วก็ยังแย่อยู่หรือมันมีอาการค่อนข้างมากเนี่ยแนะนำปรึกษานักกายภาพโทรที่เบอร์ 085 369 9977 นะครับ 085 369 9977 ถ้าทุกท่านชื่นชอบ คลิปแบบนี้วิธีการดูแลตัวเองแบบนี้เราจะมีคอนเทนต์แบบนี้อยู่เรื่อยๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสนับสนุนเราโดยการกดไลค์กดแชร์แค่นี้แหละครับแล้วก็ อยากให้เราสอนเรื่องอะไรคอมเมนต์ไปข้างล่างเดี๋ยวตามอ่านทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ติดตามเราทุกช่องทางได้ที่ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะ ช่วงนี้กำลังมาแรงนะครับ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ สวัสดีครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆ อย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับ หรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.